สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ทั่วไทยท้องฟ้ามีเมฆมาก ช่วงเช้าเมฆฝนปกคลุม บริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภาคใต้ตอนบน เมฆฝนเคลื่อนตัวตามมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ที่มีกำลังแรง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ตอนกลาง ส่วนร่องมรสุมยังพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคอีสาน เมฆฝนเพิ่มขึ้นตามแนวขอบทางด้านตะวันออกของภาคอีสาน ยังเฝ้าระวังฝนตกหนักทุกภาค และฝนตกสะสม ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ จันทบุรี และตราด ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก คลื่นลมทะเลอันดามันตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม หกแปด อาจจะมีสัญญาณบ่งชี้ที่มีนัยสำคัญของสภาพอากาศสุดขั้วไม่ชัดเจนนัก แต่เนื่องจากร่องมรสุมยังพาดผ่านบริเวณประเทศไทยทำให้ยังมีฝน โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก ภาคกลาง ภาคตะวันออก กทมปริมณฑล และภาคใต้ฝั่งอันดามันด้านรับมรสุม รวมทั้งโอกาสการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ด้านตะวันออกของเวียดนามไม่เข้าไทย มีทิศทางเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ เข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกีย หรือเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม หกแปด ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ส่วน สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกแปด ยังมีฝนตกต่อเนื่อง แต่ปริมาณและพื้นที่ลดลงกว่าช่วงที่ผ่านมา ยังต้องเฝ้าระวังฝนที่ตกต่อเนื่อง และฝนที่ตกสะสม และช่วงปลายเดือนตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม หกแปด มีฝนตกกระจายเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่าน และหย่อมความกดอากาศต่ำ ต้องกลับมาเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากกันต่อค่ะ กรมอุตุเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ เอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่น หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ทะเลมีคลื่นประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ